สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม มาครับ ก่อนนอน อี พี นี้คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ คืนกำไรให้ เอฟ ซี นะครับ อย่าพลาดนะนะครับ อย่าพลาดนะครับ แบ่งปันครับผม ราคาแบ่งปันนะนะครับ เอฟ ซี เอาไม่แพง เอาไม่แพงนะครับ เอาว่าถูกกว่าที่เคยไลฟ์นะครับ อ่า พระไม่ขี้เหร่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่ขี้เหร่นะ ผมคัดนะครับ ไม่ใช่ว่ามาพิเศษแล้วก็เอาพระขี้เหร่มาลงนะครับ คัดสวยเลยแหละนะครับ มา เอฟ ซี นะครับ ชมกันเลยนะครับ ไม่ให้เสียเวลา พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เอฟ ซี นะครับ น่ารักพิมพ์สวย นี่ นี่ก็น่าจะเคยเปิดไว้ประมาณ แปดเก้าพัน นะนะครับ อี พี นี้เอาไวๆ เอา หกพันห้าร้อย ครับ นะครับ เอฟ ซี หกพันห้าร้อย ครับ ฟอร์มสวย ส่องให้ชม นี่ชมครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอ่า ด้านข้างครับ ด้านข้างอ่า ด้านหลังครับ เอฟ ซี เนื้อดีนะนะครับ เนื้อใช้ได้เลยครับ อ่า ชมกันคร่าวๆนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังตรงนี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะ อ่ะสนใจก็แคปหน้าจอนะครับ เปิด หกพันห้าร้อย ครับผม หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ครับแคปหน้าจอแล้วทักมาครับ เอฟ ซี มาองค์ที่สองนะครับ ทรงเจดีย์ ลำๆนะครับ ทรงเจดีย์เจดีย์ใหญ่ วัดระฆัง เนื้อสวย นี่ หนึกนุ่มนะครับ เนื้อสะอาดตาดี ด้านข้างครับ ด้านหลัง สวยนะพระไม่หักไม่ซ่อมครับ อ่ะทรงเจดีย์ครับ เอฟ ซี ห้าพันห้าร้อย ครับผม แคปหน้าจอนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี โอเคนะครับ ปั๊บ เอาไวๆฐานแซมสภาพช้ำๆเนื้อมันมาก ส่องให้ชมเลย นี่ครับ สภาพใช้นะครับช้ำๆแต่เนื้อมันนะครับ นะครับนี่ เนื้อเน่าดี ดูน่าจะเป็นบางบางขุนพรหมเนาะนะครับ พระมีคราบแป้งนะครับ เนี่ย มีคราบคราบขึ้นนะครับ เนื้อมันนะครับเนื้อในแกร่ง นี่ เนื้อหลังสวยมากครับ เอฟ ซี นะครับเห็นไหมฮะ เนื้อจัดนะครับ นี่ บางขุนพรหมครับนี่มีคราบ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ เอา สามพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับเอาราคาแบบว่า จบกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องต่อนะนะครับ สามพันห้าร้อย ครับแคปหน้าจอและทักมาครับผม แบ่งปัน มาองค์ที่สี่ไวๆเลยครับ อกครุฑครับ อกครุฑ บางขุนพรหม มันนะครับ ชม เนื้อสวย ผ้าสวย นี่ครับ อกครุฑบางขุนพรหมนะครับ ชอบไหมครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบด้านข้าง ขั้นแรกต้องดูให้ชอบก่อนนะครับ ไม่ประกันนะครับ หลักพัน องค์นี้น่าจะเคยเปิดไว้ เจ็ดแปดพัน แล้วนะครับ วันนี้พิเศษกันไป วันนี้เอา สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับองค์นี้พอสวยนะ เนื้อมันมากแกร่ง พระใช้มานะครับ อ่ะชมด้านหลัง หลังยังโหดครับเห็นไหมฮะ นี่ นี่ฮะ นี่ครับ มันนะเห็นไหมครับ นี่ เนื้อโคตรมันนะครับ เอฟ ซี ดูหลังนะครับ หน้าครับ สี่พันห้าร้อย ครับผมแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับอกครุฑเสียนบาท บางผมนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับผมโอเคนะครับ ปั๊บ ของสุดท้ายสมเด็จ <coughs> มีลงรักด้วยนะครับตรงนี้ ทรงเจดีย์ครับ นี่ทรงเจดีย์ มีลงรักด้วยนะครับ น่าจะเป็นบางพรมนะนะครับตีบางพรมนะนะครับ เอฟ ซี นะครับเนื้อแกร่ง นี่ รักเลือดหมูเห็นไหม นี่ คล้ายๆชาติเหมือนกันนะหรือจะเป็นชาติก็ไม่แน่ใจนะ แต่เก่าเนี่ยน่าจะเป็นชาตินะ ลงชาตินะลงชาตินะครับ ไม่ใช่รัก ลงชาตินะครับชาตินี่ จากแดงเป็นเลือดหมูแล้วนะครับ เห็นไหมเก่านะเนื้อมันมากครับ เอฟ ซี นี่ฮะโคตรมัน ทรงเจดีย์บางขุนพรหมครับนี่ สภาพโดยรวมน่ารักนะครับไม่หักไม่ซ่อม นะ เนื้อดี เอาว่าส่องมันนะครับด้านข้างครับ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี นี่เก่านะ โอ้เนื้อโคตรมัน ตรงนี้ผมน่าจะเคยเปิดไว้แปดเก้าพันแหละนะครับ วันนี้ก็เอาเอา สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ คืนกำไรให้ เอฟ ซี แล้วกันนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับเอาแบบไม่ต้องต่อเลย นะครับ เนื้อจัด นี่ เอาว่าส่องมันครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมฮะมีคราบ คราบกรุหน่อยๆ อ่า นี่ครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับด้านหลังด้านหน้า นี่ครับ พระลงชาตินะครับ ปิดทองล่องชาตินะนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับผม แคปหน้าจอนะครับ อ่าโอเคนะครับผม เอาไวๆมีหลายองค์นะครับ มาหลวงพ่อเงินนี่โคตรมันเลย สีชายใหญ่ครับ อ่า องค์นี้น่าจะเคยเปิดไว้ แปดเก้าพัน แหละนะครับ วันนี้ให้พิเศษนะครับใครไวใครได้เนาะนะครับมันแบบนี้นะ เดินสนามซื้อไม่ได้หรอกครับเป็นหมื่นแน่ครับอ่าถ้าเจอนะ ดูเนื้อครับ นี่ น่ารักไหม อ่าใครชอบครับ ใครชอบใครดูแล้วเข้าตา เอาไปเลี่ยมทองขึ้นคอว่าไม่อายใครนะครับความเก่า เพราะเงินต้องเก่านะครับ พิมพ์ สากลนะครับ พิมพ์สากลเนื้อเก่าธรรมชาติโอเค นี่ครับ เหลืองอมเขียวนะครับนี่คราบจากการใช้เห็นไหม สาสนิม นะครับ ขึ้น ธรรมชาตินะครับ พวกนี้ล้างไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ มันไหมอ่า มัน สีชายใหญ่ครับ เอฟ ซี น่ารักนะครับ องค์นี้ผมน่าจะเคยเปิดไว้เกือบเกือบหมื่น นะครับ นี่ ใต้ฐานมันไหมครับนี่ มันไหม อ่า สีชายใหญ่เอาไวๆครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับพิเศษ ห้าพันห้าร้อย ครับมันมากนะครับเก่ามันน่ารักครับ เอาว่าเดินสนามไม่เจอแล้วกันครับเจอในมือใครแบบนี้ผมว่าทะลุหมื่น ผมขายไม่แพงแล้วนะครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ แคปหน้าจอนะครับสีชายใหญ่ โอเคนะครับ ไม่ได้บ่อยนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอารมณ์อยากแบ่งนะครับ <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะนะครับ อารมณ์เก็บก็เก็บ อารมณ์ขายแพงก็จะขายแพง นะครับ อารมณ์อยากแบ่งผมก็แบ่งนะครับ สบายสบายสไตล์ต้อมเมืองลบครับ นี่ไงสโลแกน อันนี้แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ วัดขวางครับ พิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตาวัดขวาง ดูโคตรง่ายครับ เอฟ ซี แท้แบบตาเปล่านะครับ เห็นไหมฮะ เอาไปขึ้นคอได้เลยครับ ไม่อายใครนะครับ แบบนี้นะฮะ พระแท้นะครับ นี่ แค่ไม่สากลนะครับ เอฟ ซี ดูเนื้อนะครับ โอ้โห อย่างโหด เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ออกวัดขวาง คนพื้นที่เขารู้กันดีนะครับ คนพื้นที่เขาเล่นเขาเก็บเขาหากันนะครับ อย่างนี้เป็นหมื่นนะ นะครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้โห ตกทรายมาแล้วครับ เอฟ ซี นี่ ผมอยากแบ่งให้เฉย เอาไปดูเป็นเนื้อครูได้ครับ นะครับ ดูเนื้อนะครับ เห็นไหม เก่าแห้ง เนื้อตกทรายแล้วครับ นี่ เก่าธรรมชาติครับ เอฟ ซี เก่าไม่ได้เสแสร้งนะ เก่าแบบนี้ เห็นไหมครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตา วัดขวางนะครับ องค์นี้ไม่ได้ลงกรุนะครับ ไม่ได้ลงกรุ ดูความเก่านะครับ น่ารักนะ น่ารักนะ ดูดีๆ แท้ดูง่ายครับ พระแท้ดูง่าย เบสิกเลยนะครับ เราโบราณ เอาไวๆ เอาไวๆ เอา สามพันห้าร้อย ครับ เอาแบบไม่ต้องต่อนะ นะครับ สามพันห้าร้อย ครับผม เอาไปใช้ได้เลย ดูง่ายนะครับ ดูง่าย โลหะแบบนี้นะ สามพันห้าร้อย ครับผม ชอบไหมครับ ชอบแคปหน้าจอ โอเคนะครับผม มา จอบใหญ่ จอบใหญ่บางคลาน นี่ น่ารักนะ ของนี้ ผมน่าจะเคยเปิดไว้หลายพัน เอา นี่ เป็นไง ส่องให้ชมก่อน อ่า ดูนะ ไม่เบา นี่ เหลืองอมเขียว แห้งๆ หลังสวย นี่ ดูเนื้อหลังนะครับ นี่ เอาราคาแบบไม่ต้องต่อเลยนะ นะครับ ใครอยากได้นะครับ จัดไป สองพันห้าร้อย ครับผม สองพันห้าร้อย บาท นาทีทองครับ เอฟ ซี นะครับ ใครทักมาก่อน จัดไป ใครปิดก่อน จัดไปนะครับ จอบใหญ่ น่ารักครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สองพันห้าร้อย ครับ ราคาเบาๆ เอาแบบไม่ต้องต่อ โอเคนะครับ แคปหน้าจอนะครับ อ่ะ ถัดไป เอาไวๆปิดตาสององค์นะครับ ผงคุกลักนะครับสาย ตะวันออกนะครับนี่ หลังแบบ นี่ <coughs> ขอไปครับเสียงแหบแห้ง ลักหลุดล่อนไปหมดแล้วครับ เนื้อมันมากครับเห็นไหมฮะ ปิดตาน่าจะสายชลบุรีนะครับ เนื้อผง มันนะครับ เห็นคราบลักลางๆนะครับเห็นไหมฮะลึกปะลึกดีกดลึก เห็นไหมครับปิดตา ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะแต่ผมตีเป็นสายตะวันออก สายชลบุรีนะครับ อ่ะด้านหลังหลังแบบ มันนะนี่มีร่องรอยนิ้วมือเห็นไหมฮะ มีรอยนิ้วมือนะครับนี่รอยกด มันนะ อ่า ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เอาเท่าไหร่ดีปิดตา เอาแบบไม่ต้องต่อนะผมจำทุนไม่ได้ละ สองพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี สองพันห้าร้อย บาทครับผมปิดตาปิดตา แคปหน้าจอครับผม สองพันห้าร้อย ครับโอเคนะครับ มาอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้สวย ปิดตาเหมือนกันนะครับผงกุกลัก นี่ มันมากครับนี่เก่า ส่องให้ชม นี่ครับ สวยนะองค์เนี้ยนะ นี่ครับ ปิดตาปิดตาปิดหูปิดตาปิดใจ หรือเปล่านะครับ นี่ นี่มันนะ รักแห้งๆนะครับ ความเก่า องค์นี้สวยนะครับมีรักนะครับตรงนี้ยังมีรัก เนื้อแห้งดิ นี่ นี่ฮะรักออก แดงๆเรื่อยๆนะนะครับ แห้งนะเก่า เก่านะครับ เอฟ ซี อ่ะ สองพันห้าร้อย ครับที่ไหนไม่รู้แหละนะครับ มันมากครับแคปหน้าจอครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอ โอเคนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี อี พี นี้นะครับแบ่งปันเช่นเคยนะครับคืนกำไรให้ เอฟ ซี นะครับชอบองไหนยังไง รีบนะครับแคปหน้าจอ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ เอาไวๆแบ่งปันแล้วนะครับราคาตามนั้นเลยครับ เอฟ ซี นะครับ ราคาตามนั้นเลยนะครับ อ่ะ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับผม นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ โชคดีทุกท่านครับผม ขอบคุณครับราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ